สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
แฟนบอลญี่ปุ่นสุดทึ่ง โทรุ โอนิกิ เปิดตัวแข้งใหม่ดาวเตะมหาวิทยาลัย ลงเล่นแทนชนาธิป ทำเอาแฟนบอลคนญี่ปุ่นต้องงงไปตามๆกัน สำหรับเกมเจลีกแมตช์ที่ 4 ของฤดูกาล คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ บุกเยือนถิ่น อัลบิเร็กซ์ นิงาตะ สุดท้ายพ่ายแพ้ ฟอร์มการเล่นดูไร้แวว ทีมที่จะเป็นแชมป์ เกมนี้โทรุ โอนิกิ ถอดชื่อชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทย ที่เพิ่งจะทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม ยิงประตูในเกมฟุตบอลถ้วยลูวานคัพออกจากทีม แต่ดันเซอร์ไพรส์ส่งชื่อแข้งมหาวิทยาลัยเข้ามา แทนที่จะเรียกชนาธิป ยังคงไม่ใส่ชื่อของชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทย แต่กลับไปเปิดตัวนักเตะใหม่เข้ามาแทน ชนาธิปมีนามว่าชิน ยามาดะ ดาวเตะในระดับมหาวิทยาลัย แถมโทรุ โอนิกิ ส่งลงสนามในเกมนี้อีกด้วย เพื่อลงไปแก้เกม แต่ที่ไหนได้รูปเกมคงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง ครึ่งแรกครึ่งหลังเกมรุกฝืดยังไงฝืดอย่างนั้น โดนจับทางได้หมด ดาวมหาวิทยาลัยช่วยอะไรทีมไม่ได้เลย แทนที่จะเลือกนักเตะอย่างชนาธิปที่มีค่าตัวสูงอยู่ในระดับท็อปเจลีก แต่กลับเลือกนักเตะมหาวิทยาลัยมาแทนชนาธิปซะงั้น ทางด้านแฟนบอลญี่ปุ่นของซัปโปโรต่างสุดงงว่าทำไมโทรุ โอนิกิ คิดอย่างไรถึงไม่ยอมมีชื่อของชนาธิปอยู่ภายในทีม พวกเขามองว่าชนาธิปสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ ทีมไหนๆก็อยากจะมีนักเตะอย่างชนาธิปอยู่ในทีม ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นสวดยับโทรุ โอนิกิ คุณไม่เห็นการยิงประตูของชนาหรือไง เกิดอะไรขึ้นกับชนาธิปงั้นหรอ ชนาธิปสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้รู้ใช่ไหม คุณไม่รู้เลยหรอการเลี้ยงบอลของชนาธิปคือการสร้างโอกาสให้กับทีม คาวาซากิอยากชนะควรใช้ชนาธิป ถ้าไม่ใช้ก็ให้ซัปโปโรยืม ใช้ไม่ได้ก็คืนมา พวกเราต้องการชนาธิป จากเกมที่เขายิงประตูชิมิสึเอฟเพาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาดีมากขนาดไหน ฟรอนตาเล่คุณไม่ได้ใช้งานชนาธิป เกมรุกเล่นไม่ได้เรื่อง โอนิกิ คุณรู้หรือไม่ว่าชนาธิปมีรูปแบบเทคนิคการเล่น คุณต้องลองเขาในนัดต่อไป ถ้าใครทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์คุณชนาธิปช่วยบอกผมที พวกเราต้องการชนาธิปย้ายมายังซัปโปโร
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ